สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันครับ สนใจโทร 092-834-2835 หรือทัก ID Line 0928342835 ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ ทางร้านเราส่งฟรีทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ไม่ว่าโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด EP ต่อๆไปครับ วันนี้ผมมีพระมาแบ่งปันหลากหลายรายการนะครับ ชอบองค์ไหนสนใจไหนก็โทรมาเบอร์นี้เลยครับ ID Line ก็เบอร์นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายการแรกนะครับ รายการแรกจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ ดูครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ ปี 03 นะครับ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะครับ ดูครับเป็นเนื้อกระไหล่ทองสวยๆเดิมๆเลยครับ ดูนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ ดูตัวหนังสือคมชัดนะพี่แต่งตึงเลยจังเลยครับ ดูนะครับหูห่วงปิ้นๆเลยครับหูห่วงปิ้นๆเลยครับ ดูนะครับ ดูนะครับตัวหนังสือให้คมชัดเลยนะครับ ดูนะครับ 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 ดูหน้าพี่หน้าตาคมชัดพี่หน้าตาคมชัดเลยนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับพี่สวยๆเดิมๆมีเส้นขนแมวที่บ่านะครับ นะครับที่หูนะครับ แล้วก็ในร่องหูนะครับ แล้วก็ศีรษะท่านนะครับ พี่สวยๆน้ำเดิมเลยนะครับ รับสวยๆน้ำเดิมเลยพี่ดูนะครับเห็นไหม ดูครับ เห็นไหมพี่ สวยเดิมพี่ดูครับ มีเส้นขีดในหูครับ บางคน เซียนเขาจะเรียกเส้นขุนในหูนะพี่ ครับโดนเด็กขีดตรงนะครับโดนเด็กขีดตรงนะครับ ดูครับ สวยพี่เหรียญมีบ่านะครับเหรียญมีบ่านะครับ ดูครับ สองฝั่งเลยพี่มีบ่าสองฝั่งเลยครับ ดูครับ นะครับผมเอา700 บาทนะครับ เอา700 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปนะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณรุ่นแรกนะพี่สวยๆเดิมๆพี่เก่าๆเลยครับพ.ศ. 2478นะครับ ดูนะครับ มีรอยเชื่อมปิงนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับ ดูนะครับ เห็นไหมพี่เป็นบล็อกประกบแล้วจะมีร่องรอยการประกบอยู่นะครับ ดูนะครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆครับ ดูนะครับ ดูครับมีรอยเชื่อมปิงหน้าหลังนะครับ รายการนี้เอา500พอพี่เอาไป500พี่สภาพ เก่าเก็บเลยนะพี่สภาพเก่าเก็บเลยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระเนื้อผงนะพี่ อันนี้เป็นหลวงปู่เผือกนะพี่พิมพ์ขุดสะเล็กนะครับ พิมพ์ขุดสะเล็กนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมครับ เก่าๆเลยพี่เก่าๆนะครับ เป็นหลวงปู่เผือกพิมพ์ ขุดสะเล็กนะครับ ผมเอา500 บาทพี่เอา500 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับ เป็นพระหลวงพ่อทวดพิมพ์พระรอดนะพี่เนื้อว่านปี 2497นะครับ เป็นพิมพ์พระรอดนะครับ เป็นพิมพ์เล็กนะครับ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ ดูนะครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่ ดูครับเก่ามากเลยครับ เก่ามากเลยครับ ดูนะครับ ดูครับรายการนี้ผมเอา600 บาทพี่เอา600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระกิ่งนะพี่เป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมนะครับ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ ดูครับตอกโค้ดด้านหลังด้วยพี่ดูครับตอกโค้ดตรงนะพี่เห็นนะพี่ สวยๆเดิมๆพี่ดูครับลูกคำนะพี่คมชัดเลยพี่คมชัดนะครับ เป็นพระกิ่งเนื้อนวะก้นเงินนะพี่ดูครับ ดูครับ ตอก2โค้ดนะพี่ตอก2โค้ดนะครับสวยเดิมพี่กิ่งดังนะครับ กิ่งดังนะพี่กิ่งดังสวย ดังเพราะเลยพี่ดูนะครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ เอา600 บาทนะครับ600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับเป็นหลวงพ่อทวดรุ่นเปตงนะพี่ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆครับยาขัดเดิมๆเลยพี่ดูครับ สวยมากพี่สวยมากพี่ดูครับอันนี้น่าจะเป็นเนื้อนวะนะพี่เลขโค้ด451นะครับเลขโค้ด451นะครับดูครับ สวยพี่ดูครับดูยาขัดเดิมๆพี่เดิมๆแดงๆเลยพี่ดูครับ ดูครับสวยมากพี่สวยมากเลยครับดูครับ รายการนี้ผมเอา600 บาทนะครับเอา600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อบ่ายนะครับเหรียญหลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมนะครับ สวยๆเดิมๆพี่เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับดูนะครับ เป็นเนื้อกระไหลทองครับเป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับเนื้อกระไหลทองครับพ.ศ. 2461ครับพ.ศ. 2461ครับดูนะครับ สวยๆน้ำเดิมพี่รายการนี้ผมเอา500 บาทพี่เอา500 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญ พระครูวิทูลนะพี่พ.ศ. 2470พี่ดูนะครับเนื้อแบบ ออกย่นย่นย่นๆแล้วพี่ดูนะครับเห็นไหมพี่ ดูครับเก่าๆเลยพี่เก่าๆครับเป็นเหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกนะครับสวยๆเดิมๆเลยครับ ดูนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมพี่เป็นเหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกนะครับ เขาเรียกว่ากันหลวงพ่อกล่อมนะพี่หลวงพ่อกล่อมนะพี่ดูครับสวยๆเดิมๆพี่เอา600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญอะไรเนี่ย พระผงดวงเศรษฐีรุ่นหนึ่งนะพี่หลวงปู่ศิลาพี่ดูนะครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมมากพี่ดูนะครับ เอาไป400 บาทพี่เอาไป400 บาทนะครับเป็นนะครับรุ่นดวงเศรษฐีรุ่นหนึ่งนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมนะครับพร้อมกล่องเลยพี่เอาไป400 บาทนะครับ พร้อมกล่องเลยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นตะกรุดนะพี่เป็นตะกรุดของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับดูครับถากสวยมากพี่เป็นเอกลักษณ์ของท่านเลยครับดูครับ สวยพี่สวยนะครับดูครับ ดูครับ รายการนี้ผมเอา เอา600พี่เอาไป600นะครับพี่ เป็นกระตุดหลวงปู่ศุกร์นะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับพ.ศ. 2465เนื้อกระไหลทองนะครับ นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยพ.ศ. 2465นะครับ เป็นเหรียญหูเชื่อมนะพี่เหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกนะพี่ขอบกระบอกนะครับ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับเป็นม็อกบล็อกโมขาดนะพี่โมไม่เต็มนะพี่ ดูนะครับสวยเดิมพี่ รายการนี้ผมเอา600 บาทนะครับ600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อจาดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดนะพี่สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ ด้านหลังเขียนว่าจอเจริญลาภนะพี่เอา500 บาทนะครับเอา500 บาทนะครับ ดูครับเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดเก่าๆเลยครับดูครับ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมครับเป็นเหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกนะครับ หูเชื่อมขอบกระบอกนะครับเอา500นะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อจันทร์นะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อจันทร์วัดศรีเทพนะครับ ดูครับปี 2500นะพี่ปี 2500ดูครับเส้นขนแมววิ่งเต็มพื้นเหรียญเลยครับดูครับ ดูครับ ดูครับปี 2500นะพี่ปี 2500นะครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับ เอา500 บาทพี่เอา500 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นหลวงพ่อพรหมนะพี่เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อพรหมพิมพ์เข่ากว้างนะพี่สวยๆเดิมๆพี่เป็นพระรูปหล่อปั๊มนะพี่รูปหล่อปั๊มนะพี่ดูครับวัดช่องแคพี่วัดช่องแคนะครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับดูครับ ดูครับ ดูครับพี่ สวยเดิมมากพี่ดูครับในตัวหนังสือก็จะมีเส้นขนแมวด้วยนะครับ ดูนะครับ สวยคมชัดพี่สวยคมชัดเลยครับดูครับ เอา ไป500นะพี่เอาไป500 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระปิดตานะพี่เป็นพระปิดตา ยันดวงเล็กนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะพี่ ครับเป็นพระปิดตายันดวงเล็กนะครับดูครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆครับของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีพี่ฝังตะกรุดด้วยพี่ฝังตะกรุดด้วยนะครับ ดูครับ เอาไป500 บาทนะครับเอาไป500 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอันนี้เป็นจอบหลวงพ่อทาพี่เป็นจอบหลวงพ่อทารุ่น2นะพี่ดูครับ ดูครับเป็นจอบรุ่น2พี่สวยๆเดิมๆเก่าๆเลยครับเก่าๆเลยครับ หล่อโบราณพี่เป็นบล็อกประกบนะครับสวยๆเดิมๆนะครับดูด้านหลังนะครับ ดูครับ สวยเดิมมากพี่ผมเอา500 บาทนะครับ500 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฟักนะครับพ.ศ. 2461นะครับเป็นเหรียญหูเชื่อมนะพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ ดูนะครับ เป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อฟักนะครับดูนะครับ สวยพี่สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูนะครับ ด้านหลังจะเขียนว่า ให้ไว้เป็นที่ระลึกนะครับสวยๆเดิมๆนะครับ ดูครับ เอาไป600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญเสมา8รอบนะครับเป็นเหรียญเสมา8รอบหลวงปู่ทิมนะครับ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับ ดูครับปี2518ครับปี2518นะครับ สวยเดิมมากพี่ดูครับหูห่วงปิ้นๆเลยพี่ปิ้นมันปิ้นพับลงมาพี่มันปิ้นพับลงมานะครับดูครับ ดูครับสวยๆน้ำเดิมพี่สวยๆเดิมเลยครับ ดูครับ เอา <coughs> 600พี่เอา600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อคูณครับรุ่นสร้างบารมีปี19นะครับรุ่นสร้างบารมีปี19นะครับ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับ รุ่นสร้างบารมีปี19พี่ดูครับระหว่างเลข8กับเลข2มีขีดนะครับ ครับมีจานนะพี่มีจานหูห่วงปิ้นๆเลยครับหูห่วงปิ้นๆเลยครับ ดูครับมีขีดตรงนี้ด้วยนะครับ ดูครับ สวยๆน้ำเดิมพี่สวยๆน้ำเดิมพี่ดูครับ ดูครับ ดูครับต่อโค้ดชัดเจนพี่แล้วมี เส้นเนื้อเกินนะพี่เส้นเนื้อเกินนะครับรายการนี้ผมเอา600 บาทพี่600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระพรหมสีหน้าพี่เป็นพระพรหมสีหน้านะครับ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับสวยๆเดิมๆเป็นของหลวงปู่ดูพี่หลวงปู่ดูวัดสแกนะครับเป็นพระพรหมสีหน้าเนื้อกระไหลทองนะครับ สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับ เหรียญหูเชื่อมนะพี่เป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับสวยๆเดิมๆเลยครับเอา500 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อจันทร์นะพี่เหรียญหลวงพ่อจันทร์วัดนางหนูนะพี่หรือว่าวัดหนองหนูนะพี่ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆครับดูครับ ดูครับพี่ สวยเดิมมากพี่ดูครับ ดูครับพ.ศ. 2478นะครับเอา500 บาทพี่ เอา500 บาทนะครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเม็ดแตงนะพี่เป็นเม็ดแตงหลวงพ่อทวดนะพี่ดูครับ ดูครับเป็นเม็ดแตงหลวงพ่อทวดนะครับพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับอันนี้น่าจะออกปี06นะครับ ดูครับด้านหลังเป็นปูทิมนะครับด้านหลังเป็นปูทิมนะครับสวยๆเดิมๆพี่เป็นเนื้อ น่าจะเป็นเนื้อชุบทองพี่เนื้อชุบทองนะครับ สวยมากพี่เอา500พอพี่500 บาทเลี่ยมกันน้ำอย่างดีเลยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น พระนางพญาพี่เป็นพระนางพญากุกำแพงเพชรนะพี่เก่าๆเลยครับดูครับ ดูครับเป็นพระนางพญากุกำแพงเพชรนะพี่เก่ามากเลยครับ สวยมากพี่สวยมากเก่ามากเลยครับดูครับ ดูครับ รายการนี้ผมเอา500พี่เอา500 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น พระพรหมนะพี่เป็นพระพรหมสีหน้านะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับ อันนี้ผมดูน่าจะเป็นเนื้อเงินนะพี่ผมดูน่าจะเป็นเนื้อเงินนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ หูเชื่อมด้วยนะพี่หูเชื่อมด้วยนะครับดูครับ รายการนี้ผมเอา700 บาทนะพี่เอา700 บาทนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับ ดูครับสวยเดิมเลยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อน้อยนะพี่ ดูครับเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อน้อยครับ เอาไป400พอพี่เอาไป400 บาทนะครับเก่าๆเลยครับ ดูครับเก่าๆเลยพี่เอาไป400 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับเหรียญหลวงพ่อเดิมนะพี่ปี2470นะครับ ครับปี2470นะครับเก่าๆแบบนี้เลยครับเก่าๆแบบนี้เลยครับ ดูนะครับพศ2470นะครับสวยๆเดิมๆครับ รายการนี้เอา600 บาทนะครับ600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อลาพี่เป็นเหรียญด้านหน้าจะเป็นปกนะพี่เป็นปกนะครับดูนะครับเก่าๆเลยครับเก่าๆเลยครับ ด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อลานะครับพศ2468นะครับดูครับวัดโพสีนะครับวัดโพสีนะครับดูนะครับ ดูครับเป็นหลวงพ่อลาวัดโพสีนะครับเอา500พี่เอา500 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อวันนะครับ สวยๆน้ำเดิมพี่ดูครับจังหวัดตรังนะพี่ดูครับรองเจ้าคณะจังหวัดตรังนะพี่ดูครับ สวยพี่สวยเดิมพี่ ดูครับสวยๆน้ำเดิมพี่ดูครับ ดูครับพศอะไรนะ2487นะครับ2487นะครับเอาไป600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะปี2466นะครับดูนะครับ ดูนะครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมเลยครับดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมมากพี่ดูนะครับ เป็นเหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกนะครับ เอา500 บาทพี่เอา500 บาทพี่เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อโสธรนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรสวยๆเดิมๆเลยพี่ดูนะครับ ดูนะครับสวยๆเดิมๆเลยครับปี2460นะครับดูนะครับ ดูพี่สวยเดิมมากพี่เก่ามากเลยครับดูนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรพี่เหรียญทรงเสมาครับปี2460นะครับผมเอา600 บาทนะครับ600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น พระพรหมสีหน้าพี่ดูไอ้สามหน้าพี่เป็นพิมพ์สามหน้านะครับ ดูครับ ดูครับเป็นพระพรหมสามหน้านะพี่ดูครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับ องค์นี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับ รายการนี้ผมเอา600 บาทพี่เอา600 บาทนะพี่ดูครับต่อโค้ดนะพี่จะมีต่อโค้ดอย่างเงี้ยพี่ ดูครับ พี่จะมีต่อโค้ดอย่างงี้ด้วยนะครับ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อพวงนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อพวงรุ่นแรกพี่สวยๆเดิมๆเลยครับดูครับ ดูครับ ดูครับเก่าๆแบบนี้เลยพี่เก่าๆแบบนี้แหละครับ ด้านหลังเป็นยันสามนะพี่พ.ศ. 2470นะครับดูครับ ดูครับบางคนเขาเรียกยันใบพัดนะพี่สวยๆนะครับ เอาไป500 บาทพี่เอาไป500 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อันนี้เป็นพระผงของขวัญพี่วัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ ดูครับดูครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับเคลือบแลกเกอร์ด้วยนะพี่เคลือบแลกเกอร์นะพี่ดูครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมนะครับเป็นพระผงของขวัญนะพี่วัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ เอา500พี่เอา500นะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อันนี้เป็นหลวงพ่อม่วงนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อม่วงพิมพ์หน้าหนุ่มนะพี่วัดบ้านถวนนะครับ เราเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อม่วงนะพี่พิมพ์หน้าหนุ่มนะครับสวยๆเดิมๆพี่ องค์นี้เป็นเนื้อกระไหลทองพี่เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับดูนะครับสวยๆเดิมๆพี่หูเชื่อมนะพี่ขอบกระบอกนะพี่ดูนะครับหูห่วงใหญ่ๆนะพี่หูห่วงใหญ่ๆนะครับสวยๆเดิมๆเลยพี่ เอา600 บาทพี่สวยมากเลยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกปี10นะครับ ครับองค์นี้สภาพเก่าๆเลยพี่สภาพใช้มาบ้างนะครับดูนะครับ ต่อโค้ดอย่างนี้นะพี่ต่อโค้ดด้วยครับ กระหนกมีเนื้อเกินนะพี่ดูครับเห็นคมชัดเลยครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆครับ ดูครับด้านหลังนะพี่ดูครับ ดูพี่ในเลขศูนย์นะพี่จะมีขีดนะครับเห็นไหมพี่ในเลขศูนย์ด้านมุมในนะพี่ นะครับปี2510นะครับสวยๆเดิมๆพี่ ผมเอา500 บาทพี่เอา500 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญพระครูทองสุขพี่เหรียญพระครูทองสุขพี่วัดตโนดหลวงพศ2498นะครับดูครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับดูครับองค์นี้เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ สวยมากพี่สวยมากเลยครับดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูนะครับ รายการนี้ผมเอา500 บาทพี่เอา500 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะพี่ดูนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูนะครับ เหรียญหลวงปู่หมุนรุ่นหมุนเงินหมุนทองพี่ต่อโค้ดชัดเจนนะครับ เอา500พี่เอา500 บาทนะครับสวยๆเดิมๆพี่ นะครับสวยๆเดิมๆนะครับดูนะครับ รุ่นหมุนเงินหมุนทองนะพี่ดูนะครับสวยๆนะครับเอา500นะพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระ อันนี้เป็นเนื้อสำริดนะพี่เป็นเนื้อสำริดนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้พี่ อันนี้เป็นพระกุอะไรนะนาดุลป่ะพี่ ดูนะครับ ดูนะครับ เป็นพระกุนาดุลนะพี่เก่าๆแบบนี้พี่ดูนะครับเก่าๆเลยครับ ผมเอา500พี่เอา500 บาทนะครับเก่าๆเลยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ศิลาพี่เนี่ยผมได้มาอย่างเงี้ยพี่เขาเขียนว่าเหรียญเลื่อนวรรณศักดิ์นะพี่เป็นเหรียญเลื่อนพศ2564นะพี่2564นะครับครับเนี่ยพี่ได้มาแบบนี้เลยครับพี่ดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะพี่ จะมีเลขตรงนี้พี่995พี่เลข995นะครับ เฮ้ย559พี่บอกสลับกันแล้วนะพี่ ดูครับน่าจะเป็นโค้ดเลเซอร์ป่ะอย่างเงี้ยพี่ ใช่พี่ ดูครับ เอา400พอพี่เอา400 บาทนะครับดูครับเป็นเหรียญหลวงปู่ศิลานะพี่ดูนะครับ ดูนะครับ เป็นเหรียญเลื่อนนะครับเหรียญเลื่อนธนศักดิ์นะพี่เอา400นะครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่ดูนะครับ สวยๆน้ำเดิมพี่ดูนะครับสวยๆน้ำเดิมเลยครับดูนะครับ ดูครับ อันนี้น่าจะเป็นพิมพ์นิยมนะพี่เป็นพิมพ์นิยมนะครับดูเนื้อพี่ โอ้เนื้อนึกว่าทองเลยพี่ดูนะครับเขาเรียกว่าทองลูกบวบป่ะพี่อย่างเงี้ยนะพี่เหลืองๆอย่างเงี้ยพี่ ดูนะครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆพี่อย่างเงี้ยน่าจะเป็นพระแบบเขาสแกนได้ตามดินตามอะไรพี่เป็นพิมพ์ตัดช่อนะพี่ ผมเอา500พี่เอา500 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระพรหมมุนีนะพี่ดูครับอันนี้ออกวัดสุทัศน์ใช่ไหมพี่พศ2464ครับ2464เป็นพิมพ์หลังแบบนะพี่ดูครับเป็นเหรียญหูเชื่อมด้วยนะครับ ดูครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆครับดูครับเป็นพิมพ์หลังแบบนะครับ ดูครับเอา เท่าไหร่ดี เอาไป500พอพี่500 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อพุ่มนะพี่รายการสุดท้ายนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพุ่มนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านนะพี่เป็นเหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกนะครับ หูเชื่อมขอบกระบอกนะครับสวยๆเดิมๆนะครับ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่รายการนี้ผมเอา500พี่เอา500 บาทนะครับ หมดแล้วนะครับพี่ท่านใดนะครับสนใจรายการไหนนะครับโทรเบอร์นี้เลยครับ 092-834-2835 นะครับสำหรับวันนี้ขอกราบสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับผม